อย่าแจกนะครับ เพราะว่าตัวเองยังไม่มีเลยจะไปแจกคนอื่นทำไม เออ เวอร์ โคตรเวอร์ เออ <laughs> เป็นไรเนี่ย โอเคนะครับ ก็สมาชิก clan นะครับผมก็ โอ้โห มีคนเปลี่ยนชื่อมาไม่เลิก clan ว่าจะว่างหนึ่งคนนะ clan ว่าจะว่างหนึ่งคนนะ พรุ่งนี้มาเล่นดันกันอะไรประมาณเนี้ย เออ ก็สำหรับคนที่สนใจจะเข้า clan ผมนะครับผมก็สามารถเข้า clan ผมได้นะครับผม เออ ก็แป๊บนึงนะครับ ก็มีน้องคนไหนอยู่นะที่เขาแบบรับมานะ รับมาแต่ไม่ได้เล่นเลย คือไม่เข้าใจเหมือนกันนะ คนไหนวะ อืม แนะนำมาอยู่ clan ผมนะ rank ขอ diamond ขึ้นไป เอ้ย ขอ plat นะครับผม rank เดี๋ยว rank silver ผมจะมีโอกาสที่จะต้องเตะออกแล้ว ต่อให้เปลี่ยนชื่อผมก็เตะนะครับ เพราะว่า คือมาอยู่ clan ผมต้องพัฒนาการลง rank ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าได้แค่เปลี่ยนชื่อแล้วมาอยู่ clan ผม ผมเตะออกไปสี่คนเมื่อวาน คืออะไรไหม หนึ่งไม่ on นะครับผม เยอะมาก เออ มาอยู่ clan ผมไม่ on มันไม่ได้คนดู clan ผมก็จะเลเวลสี่แล้ว คนดูดูซี่ มันได้ครึ่งแล้วอะเออ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลย ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมมาแจกโค้ด Free Fire กับคนดูด้วย สำหรับใครอยากได้โค้ด โค้ดอยู่ตรงใต้คอมเมนต์เลย โค้ดก็จะได้กล่องสุ่ม skin ปืน ฟรีๆเลยนะครับผม ส่วนกิจกรรมนี้เข้ามาใหม่แล้ว เดี๋ยวผมจะรีวิวให้อีกทีนะครับผมว่ากิจกรรมเขาเล่นกันยังไงนะครับสำหรับคนที่อยากให้ผมรีวิวฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับผม โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ากิจกรรมอ่ะยังเหลือกิจกรรมอะไรมั่ง ก็จะเหลือกิจกรรมล็อกวิกฤตคนข้างตั้งรับไอเทมแห่งสมรภูมิวันสิ้นโลกนะผมก็ถึงวันที่สามกรกฎาคมถึงวันที่เก้ากรกฎาคมนะครับผมเออก็จะหมดเขตแล้วนะผมพรุ่งนี้น่าจะหมดเขตป่ะคนดูถ้าผมจำไม่ผิดนะ เออพรุ่งนี้เหรอ พรุ่งนี้วันที่อะไร วันนี้ป่ะคนดูมันหมดเขตวันนี้ คนดูวันนี้วันที่เก้าเฮ้ย ใช่ป่ะผมดูในคอมก่อนโอเควันนี้วันที่เก้านะครับ ก็มาสุ่มกันได้เลยนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้หัวขาวตัวนี้ก็รีบมาสุ่มด่วนเลยนะครับ เออส่วนรีวิวกิจกรรมนี้ผมก็รีวิวให้เป็นที่เรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นมหาสงครามนักล่าค่าหัวนะผมเลือกข้างเลือดข้างนักล่าเลือดข้างนักฆ่าการันตีไอเทมนะผมอ่าอันนี้หมดเขตวันที่สิบสองนะครับผมก็เหลือเวลาสามวันนะครับ ก็ให้คนดูเลือกเอาเลยว่าคนดูอยากได้ชุดไหนผมแนะนำให้เอาเป็นชุด ดี แท็ก นะ เพราะว่าคือชุด ดี แท็ก อะมันเป็นชุดที่แบบ ผมจะบอกให้แล้วว่ามันโคตรแรอะผมอยากจะสุ่มว่าคนดูให้เหลือสักพันห้าร้อยเพชร อืม เอาไหมคนดู เออ น่าลองว่ะ เอ้ย งั้นเราเดี๋ยวเราค่อยมาจัดกันดีกว่าไหมเอ้ย งั้นผมลองไปสักตาไป วื้อไปเลยยี่สิบเก้าเพชร ดูดีว่าเราจะได้อะไรคนดู เวอร์ได้ skin ปืน เฮ้ย โคตรเวอร์ ไหนเดี๋ยวเราลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ เฮ้ย เรายังมีโอกาสที่หนึ่งครั้งหนึ่งอ๋อ สกา สกาตัวนี้ผมยังไม่มี ไป เยเยเอโอ้สกายอีกกระบอกโอ้โหถ้าได้กระเป๋าก็ถือว่าดีนะขอหน้าไม้ก็ได้นะครับผมเออ ก็ประมาณนี้เลยกิจกรรมนะครับผมแล้วก็จะมีกิจกรรมอีกอันนึงคือจะเป็นกิจกรรมชนเผ่านักล่านะครับผมจะเป็นชุดใหม่เลยที่จะเป็นเซต เซตแชมเหรอเซตแชมบ้าเซตแชมบ้าแชมบ้านะผมแชมบ้าบอยนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เลยนะ ถือว่าสุดจริงนะผมกิจกรรมนี้ก็สามารถมาสุ่มกันได้แล้วนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยกิจกรรมผมแนะนำให้คนดูมาที่กิจกรรมนี้ก่อนมันมีหมดเขตถึงวันที่สิบสองโอเคนะครับคนดูว่าผมแต่งตัวเท่ปะเออโคตรเท่เลยอ่ะโคตรเหมือนนักแข่งอ่ะเอ้ย ไอดีนักแข่งมะเนี่ยคนดู แป๊บนึงผมรับอันนี้ก่อนนะครับ เออสำหรับคนที่มีอยากได้หนวดขาวจริงๆผมจะมาแจกให้นะคนดูเห็นปะเนี่ยหนวดขาวของจริงเออดูหนวดด้วยเออหนวดมันเท่จริงเออแล้วก็มีหนวดขาว โอ้โหหนวดขาวแว่นตา โอเคนะครับผมก็แป๊บนึงเดี๋ยวผมพามาดูเลยว่าผมจะแจก skin ปืนอะไรก็ ช่องผมตอนนี้ได้มีสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่อยากจะมาเข้าร่วมแก๊งผมอะไรอย่างนี้ก็ เอ่อสำหรับคนที่สมัครนะครับผมก็ผม stream อะไรอย่างนี้คนดูสามารถส่งสติกเกอร์ให้นะครับผมได้สำหรับคนที่สมัครช่องผมแค่สามสิบห้าบาทนะครับผมเออ ใครจะสมัครก็กดสมัครได้ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับไม่ใช่ลิงก์ใต้คลิปกดตรงช่องผมนี้สมัครก็ กดสมัครได้เลยนะครับก็สำหรับผมมา stream แล้วคนดูมาคอมเมนต์มันก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่านะ มันจะเป็นไอ้กลมๆอ่ะคนดูเออมันจะบอกแต่ละเดือนว่าคนดูคือติดตามแบบ สมัครช่องผมมานานแค่ไหนแล้วเออประมาณนี้เลยก็สำหรับคนดูที่อยากสมัครก็สมัครได้เลยนะผมก็ถ้าผมมาไลฟ์สดคนดูสามารถมาแบบส่งติ๊กเกอร์ที่ผมได้ตั้งค่าไว้ได้นะครับผมโอเคนะครับก็เดี๋ยวผมพามาดูเลยก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องสำรองให้ครบหกร้อย sub ด้วยตอนนี้ก็ห้าร้อยกว่า sub นะผมฝากไปกดติดตามด้วยช่องสำรองลิงก์ก็จะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะครับแล้วก็สำหรับใครอยากได้โค้ดฟรีๆคาตานะแล้วก็หนวดขาวแบบอยากได้จากผมจริงๆที่ผมให้นะก็สามารถทักเฟซผมมาได้ลิงก์เฟซอยู่ใต้คลิปนะครับผมเออสามารถทักเฟซมาคุยพูดคุยกับผมได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ก็ทักมาปรึกษาเรื่องอะไรก็ได้หมดเลยนะครับผมโอเคนะครับก็ฝากกดติดตามเฟซผมด้วยลิงก์เฟซอยู่ใต้คลิปแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามกดเข้าร่วมกลุ่มผมด้วยกลุ่มตอนนี้ก็ ฝากเข้าร่วมด้วยนะผมสามารถคนที่ยังไม่มี clan โพสหา clan ได้นะครับโอเคนะครับลิงก์กลุ่มทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วนะครับผมโอเค โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมพามาดูกันเลยว่าคนอยากได้ชุดอะไร เอ้ยมันมีกล่องมันเข้าอย่างนี้คนดู อ๋อมันต้องเข้าทางจดหมายนี่หว่าเออไม่เป็นไรนะครับผมไม่ได้ซีเรียสนะครับผมเออ สำหรับคลิปนี้ผมจะแจกให้คนดูอะไรดีอะผมอยากแจกให้ทุกคนเลยอะก็คนดูไม่ทำตามกติกากันนะ ผมอยากจะแจกนะคนดูโอ้ เห็นใจนะครับผมเห็นใจคนที่อยากได้นะครับ นี่เออสำหรับ เอางี้ดีกว่าใครอยากได้อะไรคอมเมนต์บอกผมไว้ดีกว่าอยากได้บัตรเปลี่ยนชื่อก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะบัตรเปลี่ยนชื่อผมก็มีแล้วนี่ครับผมเดี๋ยวผมพาเข้ามาดูเลย บัตรเปลี่ยนชื่อ นี่นะผมบัตรเปลี่ยนชื่อก็มีแล้วซื้อไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะผมซื้อไว้แบบเอาไว้เปลี่ยนชื่อเท่ๆที่ผมอันนี้ผมก็เปลี่ยนไปแล้วนะผมโอเคนะครับ สำหรับใครที่อยากได้แบบเปลี่ยนชื่อหรือจะเป็นท่าทางฟรีๆ แบบนี้นะครับผมเออ ก็วันนี้ผมมาแจกหนวดขาวให้คนดูได้ไงใจดีนะครับผมวันนี้ใจดีนะ จะมาแจกหนวดขาวให้คนดูเออวันนี้ใจดีนี่ท่าทางที่ผมมีจะแจกให้นะครับผมโค้ดประมาณนี้เลยเอา ไปกดปิดเวอร์โอ้คนดู นี่นะครับผมประมาณนี้เลยท่าทางที่ผมมีนะนี่ถึงสุดท่าทางนี้นะครับผมเออ สำหรับคนที่อยากจะได้นะครับผมเพียงคอมเมนต์ ยู ไอ ดี พร้อมชื่อเฟซไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมเออ ก็สำหรับคนที่อยากได้จริงๆจะเป็นหนวดขาวที่ผมจะมาแจกให้ประมาณนี้เลยแล้วก็ เอ่อจะเป็นโค้ด skin ปืน ใครอยากได้ก็เมนชื่อเฟซพร้อม ยู ไอ ดี เหตุผลไว้ใต้คลิปนี้นะผมก็อย่าลืมสำหรับคนที่ได้อยากได้นะผมกติกามีดังนี้กติกาใต้คลิปใต้คลิปก็บอกไว้ด้วยนะผมโค้ดผมทิ้งไว้ตรงคอมเมนต์แล้วนะสามารถไปใส่ได้เลยนะผมรีบใส่ก่อนหมดเขตนะครับผมก็ โอเคนะครับผมก็ โค้ดกติกาผมก็ทิ้งไว้บอกไว้ใต้คลิปแล้วนะผมก็กติกามีเพียงแค่กดไลค์คลิปนี้นะครับผมขอแค่คนละหนึ่งไลค์ผมจะไม่บอกว่ากี่ไลค์แต่ผมขอแค่แค่ให้คนดูกดแค่คนละหนึ่งไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมไว้ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเป็นทั้งหมดด้วยอย่าลืมกดแชร์ไปหน้าเฟซด้วยนะผมเพราะว่าผมสุ่มผมต้องตรวจด้วยว่าแชร์ไปตรงไหนนะครับผมไม่งั้นมันจับไม่ได้นะครับผมเออ ก็อย่าลืมแชร์ไปหน้าเฟซส่วนตัวหรือหน้ากลุ่มต่างๆใครที่มีกลุ่มสิบกลุ่มห้ากลุ่มแชร์ไปหมดเลยก็การันตีของให้ผมจะละกา จะส่งให้เลยนะผมก็ใครที่แชร์เยอะมีสิทธิ์ได้เยอะนะผมก็ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมก็ใครอยากได้โค้ดอะไรสามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปอยากได้ skin ปืนบอกไว้ใต้คลิปอยากได้อะไรถาวรเอล็อกอะไรอย่างนี้อยากให้ผมทำคลิปก็ บอกได้นะครับผมก็ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย